ช้าก่อน หยุดนี้เลยค่ะ
เอ้ยแบก
เปล่าลูก
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3เฮ้ยแม่เราเสียเปรียบกลับ
เฮ้ย จะกลับไปไหนแล้ว
อยู่ไม่ตีนเยอะเลยน่ะ
จะรีบกลับไปไหนล่ะ เราต้องสู้ให้มันสุดชีวิตนะสิ
เยอะนะแม่นะ
ช้าก่อนไปครับพระพี่นาง หม่อมฉันนันทยาอยากจะรู้
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรนะลูก
ไม่เป็นไรพี่ยะค่ะ
หม่อมฉันอยากจะรู้นะ ว่าพระพี่นางจะฆ่านารังสรรค์ด้วยเรื่องอะไรเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วสิงหานุวัฒน์ลูกแม่
นี่เสร็จแม่
ดูสิเนี่ยดูอีแม่มันสิพอลูกจะถูกทำร้ายมาโอ้ยอีแม่เนี่ยดิ้นพลาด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 กระดูกบุกทุบเลยอะ
นี่แน่เลยไหมคะหม่อมฉันถามว่าลูกหม่อมฉันทำอะไรผิดพี่นางที่จะฆ่าลูกหม่อมฉัน
ทำไม ก็ลูกของเธอดิ เพียงเพราะผู้หญิงเพียงคนเดียว ถึงได้จะฆ่าลูกชายของฉันไงสิงหานุวัฒน์ยังไงเล่า
เป็นไปไม่ได้ไหมคะนารังสรรค์ไม่เคยมีนิสัยเกเรแบบนั้นหม่อมฉันเลี้ยงลูกมาหม่อมฉันรู้ดีว่าลูกหม่อมฉันเป็นคนแบบไหนแต่ถ้าหากว่าในเมื่อพระพี่นางน่ะก็เป็นห่วงลูกพระพี่นางหม่อมฉันนันทยาคนนี้ก็รักและก็เป็นห่วงลูกหม่อมฉันเหมือนกันหม่อมฉันก็ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาฆ่าลูกหม่อมฉันหรอกไหมคะ
ทำไม นี่ความแค้นฉันจะฝังใจฝังหุ่นวันนี้แหละ กูอยากจะรู้นะมึงกับกูแล้วใครจะแน่กว่ากันฮะอีแก่
เดี๋ยวก็รู้
เอาเฮ้ย
งอมา
โอ้โห
เอาครับ
นี่ แม่กูเปิดแล้วโอ้ยเด็กแม่
สู้แม่สู้ครับ
ไม่ยอมโอ้โห
อ้าว เขาหยุดตั้งนานแล้ว
ไม่ต้องห่วงลูก
ไม่ให้ไปเรื่อยๆ
ตามสักทีไหมเนี่ย
แม่ไม่มีหนักเลย
พอแล้วอย่า
เฮ้ย แม่มึงตบหน้าแม่กู
แม่มึงตบหน้าแม่
แม่มึงตบหน้าแม่กู
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
นี่แม่เราพอดีถ้าเกิดไม่มีแกเกิดมานะพ่ออะไรก็ต้องรักฉันคนเดียว ไอ้พ่อรักฉันไอ้พ่อโอ๊ย
เอาละครับมั่วกันไปหมดแล้วครับ
แหม วันวันหนึ่งเนี่ยนะไม่คิดจะรักเจ้านายตัวเองบ้างเลยหรือไงช่วยเหลือไม่ได้เจ้านายมึงแดกตอแหล มึงว่าเจ้านายกูเหรอมึงอียามันอีแค่มึงว่าเหรอมึงชอบมากจ้า
เอาแล้วเว้ย โอ้โหคู่นี้สงสัยจะเอาจริงครับ เอา เฮ้ย โอ้โห ตายแล้ววะ โอ้โห ธรรมดารูปร่างก็ไม่มีข้าวนะเรามาปล่อยผมอีกเฮ้ย ไปเลยได้เปรียบเลยเฮ้ยเอาเฮ้ยตาย โอ้ ไอ้เขาสู้เขา
เสียงคนทะเลาะกันนี่หว่ามันดังมาจากทางไหนวะทางนู้นป่ะ ทางไหนทางนู้น
เห็นไม่ตรงกันแล้ว
มึงไม่ได้ยินไงมันดังทางนู้นน่ะ มึงหูหนวกไงวะมึงทำไงอ้าวกูบอก กูเป็นเจ้าเฮ้ย เอาเฮ้
โอ้กันไปหมดเลยครับตัวผมเยอะ เอา ตอนนี้ราชบุตรกฤษณามาเห็นแล้ว ทำใจลำบากไม่รู้จะห้ามใครถูกเลยครับ
เฮ้ยหยุด
ระวังไว้ยัง เป็นไรหรือเปล่า
กูจบยากไอ้ปั๊ม มีอาวุธก็เหมือนหมามึงอะกูบอกให้ ไม่มีอาวุธอะเหมือนหมา กูไม่ยอมโดนคนเดียว เจ้ามึงให้ตาย เด็กกูจบยากไอ้บ้า แน่จริงมึงเข้ามาทำไมเที่ยวมันได้ อะไรป้า
ป้าไม่เกี่ยว
ขอโทษป้า
เขาฝากรางวัลให้พี่บิ๊ก
ขอบคุณครับ
ยังไงกัน
ใช่ไหมเนี่ย
ทะเลาะกันขนาดนี้ พงพัฒน์ราชโค ไปรับตังค์ก่อน เร็วๆ เฮ้ยแล้วจะคู่กูนะ
โอ้กูเนี่ยไม่ใช่พ่อกูนี่
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นใครรู้เรื่องทั้งหมดเล่าให้เราฟังที
หม่อมฉันเองเพคะลูกชายของแม่นาชยาหมายจะเอาชีวิตลูกชายของหม่อมฉันสิงหานุวัฒน์เลยเพคะ
โกหกไหมคะ
อะไร
พี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อนลูกของฉันไม่ผิดไหมคะเสด็จพี่
แกมาพูดจาแบบนี้กล่าวหาฉันเหรอให้อีแก
ก็ได้ยิงหกมะ
เอาอีกแล้วครับโอ้โห เอาแล้วเฮ้ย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 
แม่เอาเลยเฮ้ยหยุด ได้แล้ว
โอ้โห โป๊ะ นี่ต้องงี้ครับ มันต้องงี้ครับ
ยังไง ขณะต่อหน้าเรา ยังไม่หยุด มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นใครรู้เรื่องทั้งหมดเล่าให้เราฟังที
หม่อมฉันเพคะ
เล่ามา
ลูกชายของแม่นาชยาหมายจะเอาชีวิตลูกชายของหม่อมฉันสิงหานุวัฒน์เพคะ
สารามรับรางวัลนะครับ
เป็นพ่อลูกชายของแม่นาชยาแล้วเพคะ
โกหกไหมคะพี่นางใส่ลายลูกของฉันลูกของฉันไม่เคยเกเรใครก่อนไม่จริงไหมคะ
ทำไม อะไร นี่คือแกเล็กแต่พูดแบบนี้เข้าข้างตัวเองก็แท้เลยอีแบะ
โอ้ปากดีนะ อีจิ๋มเหนียว
โอ้ยอะไรวะ
เอาอีกแล้วครับ ห่วงกันไปหมดเลยครับ
สู้เขาสู้เขาสิ
ใครเป็นใครเลยครับ
เฮ้ยหยุด
ตาย โอ้
เฮ้ย ราชครู
อีกตัวหนึ่งด้วยกัน
ราชครูกูไปไหนเนี่ยราชครู
ราชครูไปไหนนี่ครับราชครูมาเลยครับ โอ้โห
ราชครู ไปถอดยศไอ้มันทำไมเล่า เอายศคืนไป หยุดเลย
เรียกขายเก่าเลย
เรียกลุงป๊อก
ก็
อ๋อ เรียกปนัดดาด้วยโอ้ ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจครับมอบให้กับลุงป๊อกศรีชาพันธ์ แล้วก็ ลิเกแก่สองคนเลย มารับรางวัลป้า
เชิญคุณป้าปนัดดาด้วย